รูปหล่อๆห้อยบ๊อบบี้
ครับผม แม่นครับ
รอคือเจ้าของ <laughs> มันรอแต่สีแดงข้างเสียนี่ไหม
ครับผม
สูงเท่าไหร่ล่ะบ๊อบบี้
สิบ่ร้อยสามสิบกว่าอยู่บ่ครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะเป็นเพศผู้เนาะ
ครับผม ครับผม
เพศผู้นะครับคุณน่ะ ทายเพิ่นบอกนั่นเลยเด้อเพศผู้อายุจักปีนี่จักปีพ่อปีไปบ่
สิบ สิบเอ็ดสิบสองเดือนกับประมาณปีนี่แหละครับ
ประมาณปีหนึ่งเด้อประมาณปีหนึ่งแข้งขาเพิ่นพุ่นนะครับ โอ้รูปรอเด้อเลยตาหวานหวานเด้อนี่พุ่นน่ะเอาติดแสงแดดเบิ่งกันหน้านี่แม่ <laughs> รูปรอ รูปรอคือเจ้าของเราอะ เท่าใดก็ครับ
เปิดไว้เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
ห้าแปดเจ็ดสี่ครับ
ห้าแปดเจ็ดสี่ บ๊อบบี้
ครับ
สารคามโอ้ <laughs> สารคามน้ำบ่ต้อง
ครับเดี๋ยวท้องเสีย
<laughs> บ่อาบมาแต่บุญกฐิน
บ่แมนบ่อาบนี่บ่กิน
<laughs> บ่ครับ